ส่ำนี้แหละ
อืมเซาคิดฮอดเขาแล้วบ่
ฮะ
เซาคิดฮอดเขาแล้วบ่
บ๊ายบาย
บาย
หลายปีปีใหม่อะนะ
มึงเฮ็ดมึงเฮ็ดคือจั่งมึงร้อนตัวน่ะ
อิหยัง
มึงมีพิรุธน่ะ
ฮะ
มึงมีพิรุธน่ะ
บ่บ่มีพิรุธอิหยัง
มึงมีพิรุธเดะนี่
เฮ้ย
อยู่ซื่อก็โทรหาเมีย มีพิรุธหมดมันมีพิรุธหมด
เอ้าก็โทรหาจั่งซี้แหละตลอดแหละยามว่างก็โทรหา
บ่แม่นดอกหมดปกติผู้ใดโทรหาไผ
เมื่อวานมึงไม่ได้โทรหากู
นั่น
เนี่ย โอ้ก็มื้อวานเฮ็ดหยังวะมื้อวานก็นอนเบิดมื้อเนาะ
ผู้ใดโทรหาไผดุป๊าดอีหล่าคือสวยกว่าเก่าแท้วะ
มีแต่ข้อยแหละโทร
เออคือสวยขึ้นวะ
ไปเฮ็ดหัวเลย
เอออย่าไปงึดหัวปอดมันเด้อ
ไปเฮ็ดหน้าหมาบ่แม่นหน้าหมา
ไปเปลี่ยนหลัง
เออว่ะ คือสวยกว่าเก่าวะ
กล้องตั๋ว
ตองมึงที่ตัว
คิดฮอดมันไป ทำ ลืมมันได้ไป
เริ่มแล้ว
รึบ่เคยจำ เอาอีหลีเด้อมันมันสวยขึ้นรึมันใช้แอปวะ
ลืมอ้ายซะ
ฮะ
บ่ได้ใส่แอปใส่เอิบหยังดอก
หน้าคือขาวขึ้นวะ
อือ ก็น่ารักคือเก่า
ไม่ บอบอกกูยอมผมสีนี่นะหนักขาวขึ้นแหม
เออว่ะ คือ แม่นว่ะ
สีอัน สีบอล
เออว่ะ สวยขึ้นอีหลี หาใหม่โลดอีหล่างามปานนั้นมาเอาหยังส่ำนี้
บ๊ายบาย
มาเอาหยังส่ำนี้
บ๊ายบาย
เนาะ
งึดหยัง โอ๊ย เบิ่งแหน่เป็นหยัง <laughs> อืดลืด ดากบ่แม่นบักหอยคัน
ตามมาอีกแล้ว
หา หามีลูกค้าหล่อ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 รวยรวยเด้อ บ่ต้องมาเอามันดอกนี่ บ่หล่อแล้วเสือกเจ้าชู้อีก อื้อ
บ่มีประวัติ
หน้าตาบ่ผ่านนี่เสือกกันแน่
ส่ำนี้แหละส่ำนี้แหละไปธุระก่อน
มันเกม มันเกมบ่เที่ยไปหมด ฮะ
จะรอ
มีอิหยังน่าสงสัยบ่ตั้งแต่ไปนี่ มันมีพิรุธบ่
อ้ายน่ะล่ะบอก
ฮะ
ที่อ้าวน่ะล่ะบอก
มันบ่จับอิหยังได้พอเที่ยไป
บอก
บ่ทันได้นะ อิหยังมันบ่มีพิรุธปานนั้นเลยนะ
โอ้ย
มันบ่หลุดอิหยังเลยบ่
มีพิรุธอิหยัง ยามมื้อแลงก็นอนบ้าน
เคยระแวงบ่
มันบ่จับบ่ได้ก็บ่รู้
ฮะ
มันบ่รู้หรือเราจับบ่ได้ก็
คิดว่ามันเซายัง ในใจ
ซัวคือมันเศร้าดอก
บ๊า โอ้โฮ ดูถูกเรานะเนี่ย
เออ
เฮ้ยต้อง
เออ ยังสิบอก
ตอแหล
อืม อีหล่าเก็บเงินได้ไปเฮ็ดสวยเด้อ เฮ็ดสวยอย่างเดียวเด้อ บ่ต้องงึดมัน เอามันกราบเราเลย
น่ารัก
ไปเฮ็ดสวยเด้ ฟันน่ะไปจัดมื้อใดฟ้าวไปจัด อย่าไปงึดมัน
พี่จัดไปไหนก็วิธีดีก็ปิดนี้มันเหรอ
แม่นบ่ <laughs> อยากสวยก็บ่ดิ
ก็วันทุก
เดี๋ยวดิจัดให้ดอกเอาไม้หน้าสามใส่เลย
นั่น อืม สิงามแล้ว มันสิงามแล้ว มันสิงามแล้ว
สงกรานต์ปีนี้บ่ม่วนหวาเนาะ เขาบ่ให้จัดงานวะ
ไง
บ่ม่วนไปหาไผบ่ได้
อะไรจะ ไม่ส่ง
ไปได้เบิดล่ะถ้าสิไป
ถ้า ถ้าเก็บเงินได้หลายเดี๋ยวมันสิเอาล้อไปแต่งหมด บ่ต้องไปเอาไปเฮ็ดหน้าเจ้าของให้มันสวย แม่นบ่ มันบ่ได้บอกจั่งซี้บ่
ฮะ
มันได้บอกจั่งซี้บ่
บอกว่า
ให้เก็บเงินไปแต่งเจ้าของแม่นบ่
อืมบอกว่าให้เก็บเงินคิดบอกว่าเชื่อกันหนึ่งคือเก็บเงินไปขอจะขอ
คันเราเอาเงินเราไปขอเรานี่มันก็
ยืมก่อน ขอยืมก่อนเนาะ
เออ
ยังไม่ยืมเลย
เราเอาเงินตัวนี้ไปเฮ็ดสวยดีกว่า ห่าเราได้ค่าดองเพิ่ม มันบ่แต่งเราก็เอาผู้อื่นได้หลายกว่านี้อีก รู้บ่
เลย
อืม
ยืมก่อน
ไปเฮ็ดให้สวยสวยหุ่นก็ได้แล้ว โอ้ เออ เฮ็ดผมแดงขึ้นเว้ย เนาะ มันหน้าขาวขึ้นว่ะ ใช้ครีมหยังวะ
อืม ใส่จระบีเอา
อืม
จั่งทาหนาดี
ถ้า
ส่ำนี้แหละ
เบื่อแล้วบ่ เบื่อแล้วบ่
ฮะ
เบื่อเมียแล้วบ่
บ่เบื่อดอก
บ่เบื่อดอก
แต่ก็ของเรามันไม่ใช่กุ้งนะ
บ่ระแวง
กุ้งไปไหน
บ่ระแวงอิหยังเลยนะ
เฮ้ยไปกับพี่โอ๊ตไง
อืม
ไปซื้อของซื้ออะไรแค่นี้แหละ
เออ ส่ำนี้ล่ะ
เขาอยู่หม้องเฮ็ดงานบ่นี่
อืม
งั้นมาเดี๋ยวไปซื้อเองสิกินหยัง
กินหยัง บ่ทันได้พอชั่วโมงอยู่ เอ้า ถูกแว็กเหรอ เอ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเงินให้ก็แล้วทอนคืนเนาะ โอ๊ย
เอาให้ว่าหั้นนี่แหม
ถือแม่ง
ปานนั้นว่าให้มื้อสามร้อย
เอามื้อวานเขามาขายโรตีเนาะ มีอยู่ยี่สิบบาทเบิดโตแบ่งกันกับลูกเนาะ อั่นผู้ใดอยากกินก็หาเงินมาซื้อเองเด้อ ลูกก็แล่นไปหาเงิน ลูกมีเงินหลายกว่าเจ้าของเนาะ
โอ้ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรโพด
อืม
สิกินหยังสิซื้อมา
อยู่ไส สิไปไส
กูจะไปบันกวด
เดี๋ยวนี้
อืม
ไปกับไผ
ไปคนเดียว
หือ
สี่โมงกลับมาสองสามสี่สองชั่วโมง
ไปเฮ็ดหยัง
เสร็จกลับเลย
หือ
ไปธุระ FC
อิหยัง
กินเนื้อบ่
หือ
จะมาย่างบ่
อืม
เสือห้องไห้
เอามาเอามาเสือมาห้องก็ได้
ไม่จะกินหลับเป็ด
เป็ดอยู่ไสมี
การลุกคนมา
เอากับเป็ดอยู่ตลาดนี่ดิ
เออเอาจั่งใดเก้อ
หามันมีเนาะ
เอาสองอย่างก็ได้
เอาเอาฝากเงินไปนำ
เออจั่งซี้ได้แหมเนาะแคทเนาะ
เฮ้ย
เพราะเราบ่หายคันปากเนาะแค่นั่งคันปากก็ต้องโดนเนาะ
มีเงินจักบาทวะเดี๋ยวนับกันเด้อ
คันบ่ อย่างเอาเสือของให้เนาะคันบ่มีเสือเราก็เอาเป็ดมาลาบ
อืม ซื้อซื้อเสื้อหมากกะแลงมาตัวหนึ่งเด้อตัวเท่าใดเอาสีหยังแคท
เอาของแม่ก็ได้แม่มีหลาย
บ่สีหยังวะ
เอาคำนี้พอสามร้อย
สีแดงบ่วะมันจั่งขึ้น
เออสามร้อยเงินสับปะเลยสามร้อย
สามสามร้อยมันบ่หายคันปากดอกเนาะ
โอ
อืมเอาหยั
แคทเนาะ
้
งสิไปรูดเอาบัตรแป๊บซี่เนาะเอาบัตรไปรูดเอา
เป๊ปซี่ก็ได้นี่เด้อ
อืม
ซื้อเบียร์มาโลดเราโซ่ข่อยเฮ็ดไว้อยู่บ่ทันได้ซิมอยู่
เออว่ะเอาโซ่มากินดูวะ
เอาไปเอาเหล่าโทรมา
บ่ทันได้ซิมนะบ่กำลังพาพาน้ำเมื่อวาน
บ่กินเบียร์ ฮะ
เงินมันเข้าแล้วบ่
เอาก็เงินเดือนนี้แหมก็คอยไปทันละรูดเด้ล่ะคอย
เอาผ้าน้ำมันหวานๆเลย
ตัวเจ็ดร้อย
จักสิหวานหรือบ่หวาน
หกร้อย
ใส่น้ำเมื่อวาน
บัตรเดือนนี้นะ
เดี๋ยวแลงๆเราจั่งกินแมคโครเขาตกน้ำอยู่ไสวะที่เขาไปกู้
รายเดือนน่ะนะ
อืม
บัตรคนจน
เดือนมันเข้าสามร้อยอยู่เด้อล่ะ
เดือนนี้นะ
สามร้อยสองร้อยคือเก่าเด้อของมึงกูก็
เขาเบิดเงินแล้ว พี่ยุทธเขาเบิดเงินแล้วตอน
แม่ไม่ได้หกร้อยหรอบ่
โอ้โหเซาได้แล้ว
ตาย
สามร้อยได้แป๊บสี่อยู่
พี่ยุทธเบิดเงินแล้ว
มึงออกอีกบักเกอร์ซันจงมาอีกมึงอ่ะ
โอ้ มีส่ำนั้นแหละ
มึงอย่านิ่ง
แม่นี่แม่รูดมาเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้สิเป็นรูดเอาแป๊บสี่อย่างเดียว เตรียมเครื่องไว้รอเลยเด้อข้าวคั่วเบิดบ่มีอะไรให้ตำไว้ตำข้าวคั่วไว้เดี๋ยวจะไปใบายสองนะกุญแจรถเก๋งเดี๋ยว
บ่ทันได้กลัว
เอ้า